สวัสดีครับวันนี้แบงค์สามออโต้สุดจัดประหลัดขิกครับวันนี้นะ บอกเลยว่านี้ทีเด็ดมาใหม่ยังไม่ร้างนะลูกค้า มีคันเดียวขายดีสุดๆกันไปเลยนะสำหรับคันนี้ผม Mazda CX-3 ปี 2016 โอ้โห ผมบอกแล้วป้ายแดงราคาเกือบล้านนะ 975,000 บาท แต่วันนี้ดูครับสภาพรถ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะ ไม่มีเก็บสีเลยเดิมๆพร้อมล้างจอดเลยทีเดียวนะคันนี้ บอกกันว่าคันนี้รถปี 16 ลูกค้าครับ เครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 2,000 คันนี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้พิเศษนะ โปรนางฟ้าจัดพิเศษเลยนะ คันนี้ป้ายแดง 975,000 บาท ต้องดาวประมาณเกือบ 400,000 นะ ดาวเกือบ 400,000 ผ่อน 9,000 แต่วันนี้พิเศษเลยลูกค้าครับ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงประหยัดถึงเกือบ 500,000 บาท แถมผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ขอเพียงแค่จองโปร 10,000 บาท แลกส่วนลด 100,000 บาท จัดพิเศษได้เลย มาดูรถกันหน่อยเร็ว ไฟหน้าคันนี้ครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light นะ ผมบอกว่ากระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะ มีโลโก้ Mazda CX-3 หรูหราชุดแต่งรอบคัน ครบชุดอะไรทีเดียวนะ เป็นสีแดงครับ ทรงแนวสปอร์ตนะแฮชแบ็ก5ประตูอ่ะเดี๋ยวเราดูรอบคันกันหน่อยนะ เดินมาดูรอบคันเลยลูกพี่ครับ มาเลยนะ เห็นไหมครับยางนะยางแม็กโหแม็กคือแบบแม็กสวยมากๆแม็กมาด้านะแม็กขอบ 18 โอ้โห แม็กขอบ 18 นะยางนี่โอ้แน่นมากเลยเดิมๆนะ สภาพแบบว่ายังไม่ทำอะไรเลยอ่ะดูภายในกันหน่อย โอ้โหภายในเป็นรถเบาะหนังนะครับผม เป็นเบาะหนังนะ เป็นเกียร์ออโต้เบาะหนังคันนี้ผมบอกพวงมาลัย multifunction เลยนะครบชั้นครบชุดแน่นอนคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆนะ อย่าลืมนะลูกค้าครับ ถูกลงเกือบ 500,000 บาท และบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา โอ้โห โดยที่ป้ายแดงต้องดาวน์มัน 400,000 นะ แต่คันนี้นะครับ ไม่ต้องดาวน์ มีโปรนางฟ้าสวยๆงามๆครับ ดูครับโลโก้นะ CX-3 เปิดขึ้นมาปุ๊บขึ้นทันทีนะ เป็นแบรนด์โลโก้เฉพาะหลักเบาะหนังทั้งคันนะคันนี้นะครับ เบาะหนังทั้งคันนะ ดูไฟหลังหน่อย ไฟหลังเป็นไฟ LED ครับCX-3 มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะ เปิดเบาะหลังได้ด้วยครับเห็นไหมโอ้โหแฮชแบ็คครับใส่ของได้สะดวกสบายเลยนะ ใครมีจักรยานพับเบาะได้ไหมคันนี้พับได้เหมือนกันนะลูกค้า พับเบาะได้เหมือนกันนะ เห็นไหมโอ้โห พับเบาะเหมือนกันที่นั่งกว้างนะ ข้างหลังก็พับเบาะได้นะครับ ใส่ของสัมภาระได้สบายๆเลยคันนี้นะ สวยหรูขนาดนี้ลูกค้าครับเพิ่งมานะครับโอ้โหเพิ่งมาวันนี้มันมาเลยสำหรับคันนี้นะ Mazda CX-3 คันนี้นะ ผมบอกว่าใครได้ไปคุ้มมากลูกค้าครับเพราะอะไรเพราะว่าคันนี้นะผ่อน 9,000 กว่าบาท ลูกค้าครับผ่อน 9,000 กว่าบาทนะโอ้โหรถระดับเป็นล้านนะครับป้ายแดงต้องราคาเกือบล้าน แต่ผมขายเพียงแค่ 5 แสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราฟังโปรโมชั่นกันหน่อยเร็วสำหรับคันนี้โปรโมชั่น Mazda CX-3 คันนี้ปี 2016 คันนี้ลูกค้าครับ ผมจัดราคาพิเศษเลยนะ โปรนางฟ้า นางฟ้าลงจากสวรรค์นะ นางฟ้าช่วยดาวน์ไปเลย100,000 บาท จากราคา 6 แสนกว่าบาทเหลือเป็นแค่ 579,000 บาท ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทต่อสัญญา ป้ายแดงนะ ต้องดาวน์400,000 ผ่อน 9,000 แต่ผมไม่ต้องดาวน์นะลูกค้าครับ เพียงแค่มาซื้อรถกับผมนะ กดไลค์ถูกใจนะ กดใจข้างล่างนะครับ ใครสนใจคันนี้นะ กดบอกว่าคำพิมพ์ว่านางฟ้า นางฟ้าอยู่ไหน นางฟ้าอยู่นี่แล้วครับผม นางฟ้าอยู่นี่แล้วนะใครสนใจคันนี้นะลูกค้าครับ โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 094 526 0324 หรือ @2car ครับ 2CR ทีมงานแบงค์แสนออโต้ครับ อย่าลืมนะพี่เลือกคุณภาพ เลือกคุ้มค่า เลือกทีมงานแบงค์แสนออโต้ครับ สวัสดีครับผม